สวัสดีค่ะ มาพบกับเสือหิวกันอีกหนึ่งคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาตำหน่อไม้ใส่หอยแครงกันค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะสำหรับวันนี้ตำหน่อไม้ใส่หอยแครงนะคะ วัตถุดิบของเราก็จะมี วันนี้เราใช้เป็นหน่อไม้ดองนะคะ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำมะขามเปียก น้ำปลา มะเขือเทศ มะนาว กระเทียม พริกจินดาสีแดง พริกแห้ง ผักชีฝรั่ง มะเขือเปราะนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยหอยแครง หอยแครงเราซื้อมานะคะ เราเอามาแช่น้ำแล้วเราก็ทุบพริกขี้หนูลงไปนะคะ เพื่อให้หอยเนี่ยคายดินออกมาให้เยอะที่สุดนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปรับชมวิธีการทำนะคะ ฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปอาหารดีๆจากเรา เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ เราไปทำการล้างหอยแครงกันก่อนเลย เดี๋ยวเราเอาสกอตไบรท์นะคะ มาขัดที่เปลือกหอยค่ะ โคลนจะได้ออกให้หมดค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดหอยแครงเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ความสะอาดประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาลวกหอยแครงกันค่ะ น้ำเดือดจัดแล้วนะคะ หอยแครงเราจะลวกประมาณ 20-30 วินาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาจับเวลากันเลยค่ะ วันนี้เราลวกหอยแครงที่ 32 วินาทีนะคะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยค่ะ เอาหอยแครงลงมาน็อกในน้ำเย็นเลยค่ะ หลังจากเราแกะหอยแครงเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มหน่อไม้กันต่อเลยค่ะ ค่ะ เราก็ต้มหน่อไม้มาครบ 5 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาลงเลยค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ ให้หน่อไม้หายร้อนก่อนนะคะ หน่อไม้ก็ตอนนี้ก็หายร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาสากมาทุบหน่อไม้กันค่ะ เวลาทานเราจะได้ทานง่ายๆนะคะ ทุบประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็หั่นเป็นท่อน เดี๋ยวเรามาตำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยนะคะ อันดับแรกใส่กระเทียมไปก่อนเลยค่ะ 2 กลีบ วันนี้เราจะใส่ทั้งพริกขี้หนูแห้งแล้วก็พริกจินดาสีแดงนะคะ พริกขี้หนูแห้งเราใส่ไปประมาณ 6 เม็ดค่ะ พริกจินดาสีแดงก็ 6 เม็ดเหมือนกัน ทานกันเผ็ดๆเลยค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบเลยนะคะ แล้วเราใส่มะเขือเทศลงเลยค่ะ เราใส่มะเขือเปราะด้วยนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ เราใส่ไป2ช้อนก่อนนะคะ น้ำตาลปี๊บ เราใส่ไปครึ่งก้อนนะคะ มะนาวค่ะ คนส่วนผสมให้เข้าเลยค่ะ ให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อนค่ะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ น้ำปลาร้าใส่3ช้อนกันค่ะ ขอชิมรสชาติก่อนนะคะ เราจะยังไม่ใส่น้ำปลานะคะ ขอเติมน้ำปลาหน่อยค่ะ น้ำปลานิดนึงค่ะ เพื่อนๆชิมรสชาติตามชอบเลยนะคะ เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวาน รสชาติใช้ได้แล้วนะคะ เอาหน่อไม้ที่เราทุบใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอยแครงค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ผักชีฝรั่งค่ะ ใส่ลงไปเลย จะได้หอมๆ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตำหน่อไม้ใส่หอยแครงก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่วันนี้เรานำมาฝากกันนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์หรือคำแนะนำอะไรอยากให้เราทำอาหารอะไรสามารถส่งมาได้ที่ใต้คลิปเลยค่ะ สำหรับวันนี้เสือหิวต้องขอขอบคุณมากและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ